ตัวเนี่ย สักอย่าง
อ่านะครับจากท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับวันนี้ก็อากาศ รู้สึกอบอ้าวเนาะร้อนจริงๆ
เดี๋ยวนี้หนัก
และแล้ว
เช็ดหน้าหน่อย
เขาผู้นี้
เช็ดหน้าหน่อยไหม
ฮะ
ครับ
เอ๊ะวันนี้สวยๆคิดอะไรเหมือนคนไม่เต็มบาทไม่ไม่ที่
ครับ
มา
กล้องจะตั้งก่อน
โอ
พามากู
้
นะสวยๆหน่อยให้สม
นี่ไงทำเหมือนใน
ครับ
เออ
ไอไอไอใน TikTok
อ่าวันนี้นะครับเจ้าฟิวบอกว่า
เห็นอันนี้ ดึงออก
เห็นโทรมาก่อนล่วงหน้านะครับบอกว่า
ไอ้เหี้ยนั่นดึงออก
เอ็งเบื่ออะไรนะเบื่อสีส้มอะไรครับวงล้อ เบื่อวงล้อส้มนะครับ
อร่อย
ไอติมน่ะ
อืม
คิดว่าเคี้ยว
แล้วพวกเราว่าถ้ามันเบื่อสีส้มแล้วสีไหนเหมาะสมหอจองว่าที่
สีเขียว
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยทำบาปกูอีกแล้ว
ฟ้าให้เอาสีอะไรดี
สีดำ เข้าไหมวะ
ก็ต้องสีดำนั่นแหละ
เออสีดำ
สีชมพู
เออชมพูเนาะ เอาตกลงเอง
สีม่วง
ให้ตัดสินใจก่อนไปสักเพราะว่า
เจ้าตัว
สีดำก็เคยใส่แล้วเนาะ
เจ้าตัวจะเอาสีทอง
เขียวก็เคยใส่แล้วน้ำเงินก็เคยใส่แล้ว
สีทอง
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 สีทองยังไม่เคย
ยี่ยิ่งลำบากใหญ่เลย
สีฟ้าอย่างเงี้ย
เออ เอาวันนี้ให้ตัดสินใจก่อนนะครับห้านาที
สีดำเลย
ฮะ
สีดำเลยครับ
เอาดำนี่
ครับลองเอาวัดดูก็ได้ไหม
หนึ่ง หนึ่งสี่หรือหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองเคยใส่แล้วขับยาก
ครับ
เดี๋ยวจะลำบากเพื่อน
หนึ่งสองไม่เท่าไหร่แต่ใส่ยางเล็กนี่ลำบากกว่าอีก
เนื้อยางมันเล็กปุ๊บขับยาก
เดี๋ยวหนึ่งสองลำบาก
มัวแต่หันมองหลังทางนี้สายเข้าป่าไปแล้วสองครั้ง เอ็งมองหลังมือเอ็งไม่นิ่งไงมันเข้าหรอกลัว
นี่มันก็ไม่ได้ขับลำบากอะไรหรอกยกล้อปุ๊บกลัวดุ้งเลย
อืมอืม อ่ะเว็บของเจ้าฟิวนะครับ วันนี้ก็อยากได้ วงล้อใหม่ละ
อยากทำแบบรถช่างหอ
อืม
พอยืมแม็กใจก่อน <laughs> นะ
อ่ะโอเคถอดไปเถอะ ช่วยกันสามคนถอดเลยสามคน
ป้าคนเดียวถอดเป็น
อยู่ฝ้าคนเดียวจบเนาะงานนี้เนาะ
มีป้าจัดการ
อืม
นะพวกเรานั่งดูนะ
เออยูฟ่ารับจบ
ให้กำลังใจ
เฮ้ยจ้าง
ไม่
จ้าง เหล้าขาวอยู่ฝ้าหนึ่งกัก เอ็มร้อยเอ็มร้อยคนละขวด
เอ็มร้อยฝาหลวง
เอออันนั้นวันนี้ไม่ทราบว่าเจ้าฟิวจะมีเงินมาพอใส่วงล้อหรือเปล่าหลังจาก ไม่ให้จัดการเรื่องการซ่อมรถมานานแต่วันนี้ก็มันนานแล้วแหละ
ครับ
มาขอร้องหลายครั้งแล้ว ก็ ถึงเวลาแล้วครับต่อไปนี้เขาก็จะเป็นวัยรุ่นอะไรนะ
มีงบ
ฮะ
วัยรุ่นมีงบ
เออวัยรุ่นมีงบเหมือนเดิมครับกลับมาแล้ว
เนี่ย
ไหนดูเงินเองสิ พอไหมนี่วงล้อแพงนะสีดำนี่
คนละครึ่ง
ไอ้หอมาเอาเงินออกดิ หนึ่งสอง
โอ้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 ทะเบียนสั่นโอ้ ไอ้ก็โหดเกินไม่รักเนาะ
เอาจัดจัดให้ดีๆหน่อยจะนับ
ไม่
เอาพออยู่หรอกนับดูน่าจะสามพันเนี่ยดูไปนะสามพันนิดๆแหละ ไม่เป็นไร อ่ะจัดไป
ไม่อะ
พอเราจะวิ่งแก้ผ้าแก้ผ้าวิ่งรอบบ้าน
เออ แม่วิ่งมาด่าเลย
ไม่ไม่เหมือนเองไม่เหมือนเอง
อันนี้นะ
อ่าประกันขัดกระจกกระแจกครับตรงไหนไม่ดีก็มีการอัปเดตนะครับคันนี้
เออ
เกลือทั้งคันเลยครับคันนี้
เออเจ้าของมัน
คันนี้กินเกลือครับ
มันมัวแต่โดน สั่งแบนนะครับวันนี้ก็เริ่มปล่อยปล่อยคืนมาแล้ว
หวนของ
โดนลุงขโมยไปใช้
อืม <laughs> แล้วใครของลุงเองเอาไปใช้นี่
ครับก็สมัยก่อนแกยังไม่ได้ซื้อรถไง
อ๋อลุงแอบไปใช้
ต้องด่าก่อนใช้ไหม
เอ้ยเองขอเองขอของขลังแกมาใส่รถนี่หน่อย
โอ้ยไม่เอาเกะกะ
<laughs> บอกว่าขออันใหญ่ๆยาวๆ
ไอ้ ไอ้นั่นน่ะไอ้ตะกรุดเลย
อ่ะวิว
ตะกรุดประหลัดขีกอะ
ใช้แรงขนาดนั้นเลยบอก
มันแบบไม่มีแรงเอากลับ อ้า
หรือว่าไอ้ไอ้ไอ้กรรไกรมันเริ่มฟันโลแล้วมั้งมันตัดเกินนะเนาะ
นั่นแหละไว้ฝ่า เอาไปตัดหญ้า
อันนี้ตอนยาวนี่เหนื่อยชิบหาย
เออแม่งเพื่อนเขาแม่งมันโดนแฟนบอกเลิกเลย
อืม
มันมันชื่ออะไร
ชื่ออเล็กนะ
อเล็กฝรั่งนี่
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อ
จีนจีนกับไทย
เขมร
ใส่ชุดบาสไปเตะบอล
ขึ้นบาสไปเตะบอล
ไอ้แฟนมันบอกเลิกแล้วเสียใจ
เนี่ย
แล้วมันคบกันมากี่กี่ปี
เดือนเดียว
ฮะ
เดือนกว่า
เดือนเดียว อืมกระจอกแท้
ๆสู้ฟ้าไม่ได้เลย
เออฟ้าพระเจ้าแค่เดือนเดียว
เออสู้ไอ้ฟ้าไม่ได้
ไอ้ฟ้าแม่งสองวันเลิก
ไอ้ไอ้อันนั้นอื่นร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมไอ้ฟ้าไม่ร้องไห้เลยเสียไปแสนน่ะ
เอ๊ะ
อืมเหี้ยพูดเลยอย่าพูด
อี เงินไปแต่งเมียเก็บได้เป็น
เอ้ย
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเสียเสียเป็นแสนเลยนะ
เออเป็นแสน
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เอาโอ้มันว่าไม่ถึงแสดงว่าเสียจริง
เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่ใช่
ไอ้ฟ้าเองเสียเพราะอะไรวะ
ไม่รู้ครับ
โดนผู้หญิงหลอก
โดนหลอกนี่
ไม่ไม่รู้
แต่ก็สู้ไอ้ไอ้ไอ้ปัญญาไม่ได้หรอก
ลืมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้ฟ้าก่อนดูแต่ฟ้าก่อนไอ้ฟ้าเองเองเองโดนหลอกยังไง
อะไร อะไร ไอ้โหยาย
ลืมนะครับ
เขาเขาได้หลอกหรือว่าเราเต็มใจ
ซื้อแพนโดล่าให้
ความโง่มันเต็มใจให้
อะไรนะ
ความโง่มันดลบันดาลให้เต็มใจไปให้
อ๋อแล้วแล้วหมด
สักพักซื้อแพนโดล่า
หมดถึงแสนไหม
ซื้อแพนโดราเอาไปฝังดิน
ไม่ถึง
กี่หมื่น
ไม่เกือบหมื่นมั้ง
โอ้โห
ประมาณ
รถ
ประมาณ
หกเจ็ดพันมั้ง
หนึ่งคัน
อะไรนะ
หกพันเจ็ดพันมั้ง
โอ้โห
ต่อครั้งอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮียนี่เหี่ยว
เออใจเพิ่งรู้วันนี้เลยยูฟ่าโดน โดนแฟนหลอกแล้วก็หลอกแล้วเขายังคบกันไหม
ฮะ
หลอกแล้วเป็นยังไง
หายเงียบ
ไอ้คามุยหายสาบสูญ
เขาหายเลย
ไม่หายทั้งคู่เลย
ไม่ใช่หายแต่คู่ยังไงเราหายยังไงเขาหายใช่ไหม
เงินมึงอะหาย
แต่สู้ปัญญาไม่ได้หรอก
เออไอ้ปัญญาไปแล้ว
เฮ้ยอะไร ห่ออะไรไม่ใช่
จูบกันกลางโรงอาหาร
ไอ้ไปเอ็งไม่รู้จักไอเขานี่นักเรียนเยอะแยะ
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงมันแต่งเรื่องมันแต่งเรื่องมันแต่งเรื่องจริง
โอ้จริงไหมจริงไหมเหรอ
จูบกันกลางโรงอาหารเนี่ย
โอ้มันทำอู้อ่ะ
โอ้ยทำตัวแม่ง
น่าอายจริงๆเลยทำไมเองทำไมเองทำได้
เนี่ยโอ้โหสัตว์
เนี่ยลูกยูฟ่าคุยกับแฟนมันอ่ะ
อืม
นี่มันมันอันนี้เป็นโทรศัพท์ใช่ไหมมันไม่คุยมันเอาด้านกล้องอ่ะกล้องหลังมาคุยอย่างนี้แหละ
เออ
เออ ฮัลโหล อย่างเงี้ยเออ
จริงนี่
แล้วตอนคุยกับเพื่อนโอ้ย
เออ
อย่างนี้แหละ
เออแล้วพอแฟนโทรมาล่ะ
ฮัลโหล
อืมไอ้เหี้ย
ไอ้ฝ้ายจริงไหม จริงไหม
จริงฮะ
มาอีกโอ้ไอ้ไอ้อย่าอย่าอย่าเผามันเลยมันหมดมันหมดหมดไอ้ฝ้ายเองหมดเงินกับเขาเท่าไหร่นะ
เออ หกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพันนั่นคือคือต่อครั้งใช่ไหมอ๋อ
เฮ้ย
เออไอ้ฟ้า ต่อไปนี่ต้องเอาใหม่เลยเนาะ
ครับ
ปรับปรุงตัว อย่าให้
ปรับปรุงตัวอย่าให้หกพันต้องให้เป็นหมื่น
อย่า
โอ้ยเหี้ย ยังหนักกว่าเดิม
ครับผมมีสิบห้าบาทขอแบบสี่คนได้ไหม สี่คนแหละ สิบห้าบาท
เฮ้ยพ่อค้าเชื่อใจเองหรือเปล่าวะเนี่ยเองมีเคหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ผมมีเครดิตอยู่
ไอ้ยา
เป็นดีการเยอะ
อ่าพ่อค้ากล้าให้มันไหมครับหน้าตาอย่างนี้ ฮะ
ก็ได้อยู่ครับ
ไอ้ยาพ่อค้าใจดีครับวันนี้
บอกแล้วคนเชื่อถือเยอะ
เอ้ย
เครดิตเยอะประมาณร้อยล้าน
จะทำการเจาะเนี่ยตรงที่แบบ โดนยางขูดเนี่ยนะ จะเอามันออกโอเค ไปเจียกัน
ฮะ
นี่
อะไรไม่บอก อ่ะส่วนวงไล่ ไอ้เจ้าฟิลมันเลือก เลือกยี่ห้ออะไรมาวะเนี่ยฮะ
ยี่ห้ออะไรวะ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอ่านเองนะไม่อ่านบอกหรอก
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิด ยี่ห้อแม็กไลเนอร์ใช่ไหมเอาอ่านดิ
แม็กนะ
ไม่ไร
แม็ก แม็กนัมหรือเปล่า
ไม่รู้ เอาอ่านมาแม็กอะไรกันแน่
เม็กซิโก
เม็กซิโกอ่ะ
แมกนาติก
อ่านะครับส่วนวงล้อวันนี้นะครับเจ้าฟิลก็เลือกแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าฟาคอนใครก็มีใช่ไหม
แมคโคร
ใช่
ก็เลยว่าเลือกแมกนัม High Performance นะครับ อ่าเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับร้านเรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับ
มันไม่เอาโยโก
แมว โยโกได้ไปปุ๊บชิบ
อ่านะครับล้อหน้าก็กำลังจะถูกสารซี่โดยช่างบุญหอนะครับ
สิแล้ว
ส่วนเจ้ายูฟ่าก็กำลังจะถอดถ้อยเสียนะครับ วันนี้นะครับคันนี้อาจจะเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นไปได้
เป็นท่อปลากระป๋อง
อืม
โรซ่า
สามแม่ครัว
ไม่เหลือหรอกเป็นปี
เดี๋ยวใส่เกมเถื่อนไปจูง
เชียร์เชียร์เลย
เฮ้ย
อ่านะครับและแล้วก็ลู ดำหน้าหลังนะครับ
โลโก้
ปลดปลดระวางสีส้มซะแล้ว พร้อมกับ
สวยไหม
โอ้สวยใครพ่นเนี่ย ใครพ่น
โรเมครับ
อ๋อช่างบุญหอบพ่นให้นะครับเพิ่มเติมให้ อ่ะนะครับแล้วแล้ว
ต้องไปดูไอ้
ต้องไปดูฝาแข้ง
ไอ้ไอ้ฝาฝาฝาข้างหน้า
ไหนเอ็งทำยังไงอีกวะ โอ้โหไฮไลท์นี่วะ อ๋อ เป็นไฮไลท์
ทุกโทนทุกโทน
ทูโทนนะครับ
ไม่อยากเหมือนใคร
และไม่มีใครอยากเหมือน
เออแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือน เป็นฉายาที่ไม่ได้มา
อ่าขณะนี้ก็ฝนใกล้จะตกแล้วก็ประมาณสัก
มาโชคช่วง
สี่โมงกว่าใช่ไหมนี่หรือห้าโมงแล้ว
ประมาณไม่รู้เหมือนกัน
สี่โมงกว่าๆเนาะ ใกล้ห้าโมงแล้วนะครับ เพราะว่า เรามัวแต่ติดงานอื่นนะครับงานเจ้าฟิวก็เลยล่าช้าไปนิดหนึ่ง
สี่โมงไม่ผมอะ
อืมอ่ะและแล้วนะครับเพิ่มเติมวันนี้นะครับ โดย
นอราน
ใส่นั่น
นี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อราม
ลาน
ชื่อร้าน
ร้านนี้ร้านนี้
ราม
โอ้โห
โอ้
เหมือนไอ้ฟ้าเลยไปเสียเงินให้เขา
เออเหมือนแฟนเองไหม
ใครวะ
ที่เสียเงินให้ประมาณหลายพันอะ
นะครับเพิ่มเติมนะครับคือท่อรันนะครับของเจ้าฟิววันนี้ เพราะว่า ไปไหนก็อาร์มย่น ท่อเชงท่อย่นสุดท้ายตัวเองก็ต้านกระแสไม่ไหวนะครับ
ดุมดุมย่อดำเอ้ยดุมดุมย่อดิ
ต้านกระแสไม่ไหว ก็ต้องปลดระวางตัวนี้ซะแล้ว ผ่าแพร่ของ ที พี Moto
เพิ่ เพิ่
เก็บไว้
ใต้บอกเปิด
ยังไม่พอนะครับ เอ็งเอ็งนับนับเงินเมื่อเช้าพอพอเหลืออยู่เนาะ
ครับ
วัยรุ่นอะไรนะ
ไม่รู้มีงบครับ
<laughs> อ่าถอดมา
เฮ้ยเจาะให้สวยไหม
ไป ป้าถอด
ชิ้นสุดท้าย
อันสีแดงออกไป
นี่เจาะบังโคลนให้ด้วย
ไหนวะ
สวยไหมนั่นอ่ะ
โอ้โหโคลนเข้าแน่นอน <laughs> เจาะเพื่อให้ย่นได้เยอะอ่ะนะครับเบาะสีแดงออกไปนะครับ
ว่าเห็นโคนบ้างไหม
อ่าร้านเรานะครับมีเบาะเอามาเลย
โคน
อะไรวะเอามา
กินมอเตอร์
มันมีอยู่สามรุ่นที่เราเอามาขาย
กินมอเตอร์แบบ
ผ้า
คนบ่าย
อ่านะครับเบาะนี้
เฮ้ยเอาเอาเอาเบอร์สิบเจ็ดมาป่ะได้คน
เบาะวันนี้เปลี่ยนเป็น
เจนใช่ไหม
กิดอะไรวะเรซซิ่ง
อ่าเรามีจำหน่ายนะครับ กิจ เรซิ่งโปรนะครับ
เอซิ่งเป็ด
อ่ะในที่สุด
กินมอเตอร์โคนชัย
ในที่สุดไอ้สีแดงก็เกษียณไป
กินมอเตอร์โคนชัย
อ่ะ
เบาะเรซซิ่งเป็ด
อะไร
อันนั้น
งั้นเดี๋ยวไม่ใช่ทรงซิง
อืมอ่ะพอดีหรือยังโห
ดีนะ
เอาพวกโซ่ขาดหรือสตือ
พอดีแล้วอ่ะ อ่าขณะนี้ฝนก็กำลังโปรยปลายมานะครับ
แค่นี้นะกลับบ้านนะ
ทำไงได้นะครับมัน
ไม่เอาไม่หยอดโซ่มา
ฮะ
ไอ้ฟ้าเอาเบาะสีแดงฟ้าฟ้า
ครับ
เอาเบาะสีแดงไปทิ้งขยะด้วย
โอ้ยไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
โน่นขยะนี่เอาทิ้งไป
เอาเอาเผาถ่านดี
โอ
ทิ้ง้ไป
กว่า
โอ้ยนี่ทำบาป
แจ๋ว
เผาถ่านดีกว่ามีประโยชน์
เกิน โอ้โห
เอาต่อไปนะครับ ฟ้า เอาวงล้อไปทิ้งขยะไป
นะ
อืม โยนโยนแรงๆ
ไม่สิบอยู่ไหนวะ
โยนไปเลยโยนโยน
แรงไง เอาโยนเลย
โยนไป จบ
โยน
วัยรุ่นมีงบไม่สนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยท่อท่อเอาไปทิ้งด้วย
เอาขายเศษเหล็ก ไป ลาก่อน เฮ้ยผ้าผ้า
ลาก่อนวัยรุ่นมีงบ
โอ้พังหมด ขยะพัง
เฮ้ยดูมาทำหน้า
อ่านะครับในที่สุดก็ได้เบาะใหม่นะครับโดย เจ้าฟิวเบื่อแล้วนะครับสำหรับสีส้มอ่ะปิดเลยลองลองเอ็งว่าปิดได้ไหมนี่
สีแดง ปิดปิดไม่น่าได้นะนี่นี่
อ่ะอ่ะ ลองปิดดู เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรเอ็งบอกว่าต้องปาดอะไรนะ
ไม่ป่านี่
ไหนอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องปาดอู้
จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่เขาดูก่อน อ่านไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวดันดันดีๆสิ โอ้ยทำไมอย่างงี้วะแงนแงนยังไงเรากดลงลองกดดูก่อนดิ
นี่ไง
เฮ้ย
อุ้ยแล้วกุญแจรถอ่ะอยู่ใต้เบาะเอา
เฮ้ย กระต่าย
เอา
เอาเฮ้ยทำทำไงวะคุณเจ
เอา
อยู่นี่
เอา
ไอ้ห่าเอ้ย
ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ
เออ
ทำให้เฉย
น่าด้วยยูฟ่าคิดถึงชมพู่เลย
อ่ะถอยมาฟังเสียงนี่มันมันมัน อ่ะฟังเสียงท่อ อันใหม่กับเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบสี่ครับ
ไป
ไปลงเลย
ใครตาดอ่ะ
เฮ้ยมานี่ฝนตกเดี๋ยวตรงนั้นแหละฝนตก
ไม่เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่าย
ใครตากฝนนี่
เออ
เย้โคตรดุอ่ะ
ไหนเร่งโชว์หน่อย
ไอ้ป้ายทะเบียนหลุดเลย
ได้ตัดโชว์หน่อยสิ
ไปไปทะเบียน
ป้ายทะเบียน
ๆสนุกหูจัดเลย
มาไปมา
ไปลองขับดิ
อ่านะครับเดี๋ยว วงล้อใหม่
เบาะใหม่ท่อใหม่
เบาะใหม่ท่อใหม่นะครับสำหรับเจ้าฟิววันนี้ให้ดูก่อนที่โอ้ ดูดุขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาลองขับดูหน่อยว่าเป็นยังไง
โคตรดุอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรดุอ่ะ
เฮ้ยเย็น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 ก่อนเดี๋ยวเย็นปิว
เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยแรงขึ้นว่ะ
อืมไอ้เหี้ย
ไหนโชว์โชว์
เออ
จากเมื่อก่อนข้ามมดเดี๋ยวนี้ข้ามหิน
เอ้ยแหกโค้งอีก
ขอลองหน่อยเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ